มีใครเป็นเหมือนผมไหมครับ ที่บางครั้งเราก็รู้สึกว่า ไม่เข้าใจตัวเองครับ ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยณตอนนั้นทำไมเราถึงคิดตัดสินใจแบบนั้น มันอะไรยังไงทำไมเราไม่ทำแบบนั้นอะไรอย่างนี้เคยเป็นไหมครับ อันนั้นไม่แปลกครับ ทุกคนมันต้องเคยเจอเรื่องอะไรก็ตามเป็นครั้งแรกอยู่แล้วครับ แต่พอยิ่งเราโตขึ้นเราผ่านเรื่องมากขึ้น เราก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะลืมไปได้มีโอกาส อย่างเช่น บางครั้งเราตัดสินใจที่ทำแบบนั้นเพราะอะไร ผ่านมา ยี่สิบ ปีเราเอ้ยลืมอ่ะลืมจริงๆอะไรแบบนี้นะครับ ผมเจอหนังสือเล่มหนึ่งมา อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักครับ มันคือหนังสือ 666 ครับ ปกติก็จะแบบห้าห้าหัวเราะใช่ไหมครับ อันนี้ 666 ครับ <laughs> คือมันเป็นชื่อแบบนี้นะครับ แต่เนื้อหาของมันนะไม่ตลกเลยนะ คือมันจะเป็น หกร้อยหกสิบหก คำถามเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แล้วให้เราเขียนลงไปนะครับ เช่น สิ่งที่ดีใจที่สุดในชีวิตที่เจอมาคืออะไร อ่า ลูกคนแรก มีลูกคนแรก ลูกลืมตาดูโลก อ่า เรียนจบอะไรก็ว่าไปนะครับ สิ่งที่เสียใจที่สุดในชีวิตคืออะไร อะไรประมาณนี้คำถามเป็นแนวๆนี้ครับ สิ่งที่เสียดายที่สุดในชีวิตคืออะไร อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ณ วันที่เราล้มลง วันนั้นเราบอกกับตัวเองว่าอะไร ประมาณนี้คำถามแบบเชิงๆที่ให้เรารู้จักตัวเอง ทั้งหมด หกร้อยหกสิบหก ข้อ ยอด ของผู้เขียนคนนี้นะครับ ซึ่งผมผมไม่รู้จักจริงๆ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องหนังสือ แต่ผมมาเจอหนังสือเล่มนี้แล้วอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักจริงๆครับ ชื่อว่ายิมทิงยี่ ถ้าถ้าผมออกเสียงส่งเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ แต่ชื่อนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นหนังสือที่สร้างเมื่อมาเพื่อการฝึกคิดอย่างไม่มีขีดจำกัดครับ แต่ส่วนตัวผมเท่าที่ผมลองดู คำถามหลายๆข้อของเขาอ่ะ มันก็ฝึกคิดก็จริง แต่มันเป็นเรื่องของเราทั้งหมด มันทำให้มันเป็นเรื่องที่ เหมือนเขียนความจริงออกมา เขียนความรู้สึกของเราออกมามากกว่าที่จะเป็นการแต่งเรื่อง นึกออกไหม ฝึก ฝึกเรื่อง ฝึกการคิด หมายถึงว่าคิดแบบในเรื่องของเรา เรื่องจริง อ่า ไม่ใช่เรื่องแต่งประมาณนั้นนั่นเองนะครับ เขาบอกว่า สิบ นาทีต่อวันกับการเขียนเพื่อทบทวนและเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เนี่ยผมว่าตรงเนี้ยถูกต้องเลยตรงเลยนะครับ อ่า มา เดี๋ยวผมลองเปิดอ่านให้ดูสักหนึ่งข้อ เราเริ่มข้อหนึ่งก่อนเลยดีกว่า ผมว่ามันก็ต้องแบบเริ่มจากหนึ่งจากพื้นฐานมาก่อนใช่ไหม เธอชอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ่า นี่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 อ่ะ นี่ครับ อันที่หนึ่งครับ อธิบายความรักของคุณด้วยคำเพียงสองคำครับ เอ่อ จะบอกว่าอะไรดีอะ หวานชื่นเนาะ หรือว่าแบบ อืม คู่กัน อะไรประมาณเนี้ย ให้ที่เขาผมคิดว่าด้วยด้วยด้วยเป็น เอ่อ เทคนิคของเขานะครับ ให้เราเลือกสองคำมาเพื่อให้เราคิดไตร่ตรองให้ดีที่สุด ถ้าบอกว่าเขียนเกี่ยวกับความรักมาอุ้ย เธอคนนี้เป็นคนที่ผมใฝ่ฝันมานาน ผมเจอเขาตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่มหาวิทยาลัย ผมอยากจะได้เขามาครอบครองขนาดนั้นมันก็แบบเหมือนพรรณนาเยอะไปนะครับ สองคำพอ ให้เราสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเลือกมาว่าสองคำที่ถูกต้อง ที่มันใช่เกี่ยวกับเรากับแฟนคืออะไรประมาณนี้นะครับ ฝึกคิดตั้งแต่ข้อแรกเลยคิดดูดิ อ่า โอ้โห ข้อสองมายาวเลย ผมเป็นคนอ่านไม่ค่อยเยอะซะด้วย ไปข้อสามก่อนแล้วกัน ถ้าคุณหาเงินหนึ่งล้านดอลลาร์ได้อย่าง อ้าว คุณจะหาเงินหนึ่งล้านดอลลาร์ได้อย่างรวดเร็วได้อย่างไร อ่า อันแรกๆมันเป็นถามแบบกึ่งๆก่อนยังไม่เจาะลึกมาก อาจจะมีคนที่บอกว่าขยันทำงาน อ่า เทรดคริปโต อ่า ปล้นธนาคาร ขโมยมา <laughs> ยืมพ่อ ได้หมด มันเป็นสิ่งที่เราเขียน เราอยากเขียนอะไร เราเขียนลงไปเลยครับ เป็นหนังสือที่เอาไว้เขียนนะครับ ไม่ต้องมาคิดแบบผิดถูกศีลธรรมอะไรทั้งสิ้นเลย คิดแล้วเขียนเลยนะครับ บอกกับตัวเอง จะเขียนความจริงที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่เราคิด หรือว่าจะเอาสิ่งที่เราคิด หรือว่าแบบอะไรก็ได้ แล้วแต่เราสามารถเขียนได้ ในในหนึ่งข้อเนี่ยเขาจะมีช่องเยอะ เราสามารถเลือกช่องได้นะว่าเราแบบอาจจะแบ่งเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า สองอันแรกเป็นความจริง สาม สองอันล่างเป็นเรื่องแต่งอะไรประมาณเนี้ย แล้วแต่เราคิดเอง ตัวเราเองรู้คนเดียว เป็นหนังสือใช้ส่วนตัว เราอ่านคนเดียว ไม่ได้ใครอ่านนะ ประมาณนั้นนะครับ อุ้ย ข้อสี่ มีสิ่งหนึ่งที่แฟนของคุณไม่รู้ สิ่งนั้นคืออะไร อุ้ย รอแหลม รอแหลม ที่จะอยู่แบบแฟนมาหาบ่อยๆ แล้วเจอหนังสือเล่มนี้ตายเลยนะ เจอคำถามแบบนี้นะครับ อันนี้จะไม่เขียนก็ได้นะ <laughs> แล้วแต่ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูไกลๆหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ เล่าถึงช่วงเวลาที่คุณยืนหยัดกับสิ่งที่คุณเชื่อ อะไรแบบนี้ดีมากเลยนะครับ อืม ผมว่าอันเนี้ยโอเค อย่างเช่น เราเชื่อว่า ไม่เอาจะพูดถึงรัฐบาลเรื่องอะไรมันก็ไม่ดีไม่ดีไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราเชื่อว่าถ้าเราใจดีกับแมวจร แมวจรจะรักเราอ่าสมมติเราไปเจอแมวแบบดุมากไม่กล้าให้จับอะไรเนี่ยเราใจดีกับมันเราให้อาหารมันอ่ะเอาให้น้ำให้อาหารให้ที่อยู่สร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งมันก็จะดีกับเราประมาณนั้นประมาณนั้นนี่แค่สมมติเฉยๆนะเนี่ยเราสามารถเขียนเรื่องนี้ได้นะครับเขียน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 ไปแล้วทำไม ทุกอย่างที่เขียนในนี้มันคือตัวเราครับ ถ้าเกิดเราเขียนโดยยึดถือด้วยความจริงด้วยสิ่งที่เราคิดตามนี้เลยนะ เล่มเนี้ยมันเหมือนตัวเราที่โคลนนิ่งออกมาซึ่งเป็นความคิดของเราจริงๆที่บางครั้งเวลาเราเจออะไรเรื่องอะไรมาเรา แบบคือมันมีเรื่องของอารมณ์ไปด้วยคนน่ะมันไม่ได้มีแค่เรื่องของสมองเกิดเรื่องปุ๊บไม่ได้แค่ว่าแบบคิดจะแก้ปัญหาอย่างไรใช่ไหม หมาโดนรถชนโอเคทางแก้เราคืออย่างนี้ เพื่อนเราโดนรถชนเฮ้ย ต้องต้องต้องดีกว่านี้ต้องแก้ให้ได้อย่างนี้แฟนเราโดนรถชนเฮ้ยไม่ได้ยังไงช่วยอย่างที่สุดพ่อแม่ถูกรถชนมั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 นคนละเรื่องนึกออกไหมครับมันมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันไม่ได้มีแต่เรื่องของสมองเท่านั้นอันนี้ผมบอกไปบางครั้งเราเจอเรื่องอะไรมาเราไม่รู้ทำยังไงเรากลับมาย้อนอ่านครับอืม มุมมองต่อเรื่องนั้นๆเราเป็นแบบนี้นี่นาตัวเรามันเป็นแบบนี้หาทางแก้ในแบบฉบับของตัวเราอะไรประมาณนี้นะครับผมว่าดีมากเราเขียนไว้เลยครับเอาณตอนเอาเรียกว่าหลายๆช่วงเวลาก็ได้อย่างเช่นว่าตอนเนี้ยอายุสามสิบอันนี้ผมสามสิบห้าตามตามผมเลยนะตอนนี้สามสิบห้าผมเริ่มเขียนใช่ไหมอาจจะเว้นช่องไว้ก่อนอ่าข้อหนึ่งเขียนไว้สักนิดนึงก่อนแล้วสักอายุสี่สิบสี่สิบห้าก็ได้อ่ะสิบปีมาเขียนใหม่ มันอาจจะมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นนะครับมันจะมีคำถามที่ผมขอดูกันนะอืม จะมีคำถามที่แบบว่ามันมันมันแล้วแต่ช่วงจังหวะของชีวิตก็มีนะครับ ไหน อ่านี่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 เอาข้อนี้แล้วกันนะครับทักษะหรืองานอดิเรกอะไรที่คุณเรียนรู้จากคนอื่นแล้วมันทำให้มันมีความหมายต่อคุณโอเคในช่วงก่อนผมวัยสามห้าผมอาจจะไปเรียนรู้เรื่องการถ่าย YouTube มา อ่า จากปรมาจารย์คนหนึ่งนะครับผมก็เขียนไปตรงนี้ปุ๊บทีนี้ตอนอายุสี่สิบห้าผมอาจจะเปลี่ยนอาชีพไปเปิดร้านคาเฟ่ก็ได้ ขายชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทักษะการชงกาแฟจากประมาณอีกปรมาจารย์อีกท่านหนึ่งอะไรประมาณนี้ มันเป็นคนละช่วงเวลาเราสามารถมาเขียนต่อใหม่ได้กำกับว่าข้างหลังก็ดีว่าเขียนอายุเท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับในผมบอกไปเนี่ยคือหนังสือที่สะท้อนตัวตนเรา แล้วหกร้อยหกสิบหกข้อมันเยอะมากนะครับเยอะมากจน ครอบคลุมได้ทุกเรื่อง ในชีวิตการงานการเงินความรักแนวคิดปรัชญา เยอะแยะโอ้โหมัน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 ครอบคลุมทุกเรื่องเลยนะผมว่าถ้าเราเขียนหมดนะครับซึ่งผมว่าดีมากเลยแล้วสละเวลามันวันละวันละข้อก็ได้อะทำวันละข้อก่อนวันไหนฟิตๆหน่อยห้าข้อสิบข้อ ทุกอย่างที่เราจะเขียนเราจะเขียนมันไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราถูกไหมครับมันเป็นการทบทวนชีวิตไปด้วย เอาผมถามจริงเลยมีใครเคยมานั่งทบทวนชีวิตตรงนี้แบบแล้วมานั่งอยู่อืม อ่าสมัยเด็กๆสิ่งที่เราเสียใจมากที่สุดทำไมเราไม่ตั้งใจเรียนอะไรพวกนี้มันพื้นฐานแต่แบบอืมตอนนั้นที่เราเห็นแมวถูกรถชน เราน่าจะช่วยนะถ้าเราไปช่วยมันอาจจะมีชีวิตรอดอะไรประมาณเนี้ยมันมันก็แบบเหมือนเป็นเกิดแค่ช่วงนั้นคนจะไม่ค่อยมานั่งคิดกันหรอกนะครับแต่ถ้าเกิดมีหนังสือเล่มเนี้ยมันช่วยเราย้อนคิดไปในช่วงเวลาต่างๆในชีวิตและเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับอย่างเช่นว่าเอ้ยเนี่ย เราเจอแมวโดนรถชนมาห้าครั้งแล้ว เราไม่ช่วยมันสักครั้งเลย มันก็พอจะรู้แล้วแบบเราเป็นคนแบบนั้นเรามีความสงสารอยู่แต่เรา ไม่กล้าที่จะตัวเองเข้าไปอะไรประมาณนี้อันนี้มันคือแบบอ่า น่าจะบ่งบอกตัวเราได้แต่ถ้าสมมติกลับกัน เจอแมวชนมาสิบแมวรถชนมาสิบครั้งแล้วเนี่ยทุกครั้งพาไปโรงพยาบาลตลอดเสียเงินเองตลอดตัวหนึ่งเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นหมื่นเสียเงินเท่าไหร่แล้วกับแมวโดนรถชนอ่านี่ก็ชัดเจนเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนที่แบบ เห็นอะไรเดือดร้อนไม่ได้ต้องช่วยแม้ตัวเองจะเดือดร้อนก็ตามประมาณนั้นมันเป็นการบอกให้เรารู้ตัวเองครับหนังสือนี้สุดยอดสุดยอดเลยผมก็ไม่เคยเจอหนังสือที่แบบมันจะเรียกว่าอะไรนะสะท้อนมาถึงตัวตนสะท้อนถึงจิตใจเราได้มากขนาดนี้นะครับโดยการที่แบบเขาคิดคำนวณมาแล้วแหละว่าแบบ เป็นคำถามที่ จะ พูดถึงตัวเราได้อย่างลึกซึ้งที่สุด แล้วตั้งหกร้อยเจ็ดสิบหกข้อมันเยอะไง มันเลยครอบคลุมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้จักตัวเองให้มากขึ้น ผมแนะนำลองไปดูนะครับหนังสือหกหกเล่มนี้ทุกอย่างสุดยอด ผมอ่านให้ดูอีกสักนิดหน่อยไหมอ่าเผื่อบางทีเพื่อนๆอยากรู้ว่ามีคำถามประมาณไหน ของเก่าแก่ที่สุดที่คุณเป็นเจ้าของคืออะไรทำไมตอนนี้ยังเก็บมันอยู่ โอ้โหสุดยอดมากเลย บางทีอาจจะเป็นแบบผ้าเน่าสมัยเด็กที่พ่อซื้อให้ตั้งแต่ตอนสองขวบอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหนะอ่าใช้น้ำตาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ทำอาหาร <laughs> เออ ประมาณนี้ อ่า ตอนเด็กเราก็ใช้น้ำตาเพื่อขอของเล่นจากพ่อแม่ใช่ไหม โตมาใช้น้ำตางอแฟน อะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่นะครับ อ่า เอาข้อสุดท้ายเลยดีกว่านะ ข้อที่หกร้อยสิบหกนะครับ คุณก้าวผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิตมาได้อย่างไร ให้ยาวด้วย อาจจะต้องเขียนอธิบายยาวประมาณนั้นนะครับเออนี่เจ๋งหกร้อยสิบหกข้ออยากรู้จักตัวเอง ผมว่าแนะนำจัดด่วนเลยครับอือแจ๋วอ่านี่แหละนี่แหละ โอเคเลยนะครับอ่ะนั่นแหละถ้าเพื่อนๆอยากได้บ้างลิงก์ใต้วิดีโอนะครับหรือสินค้าที่ผมแจกให้หรืออะไรก็ได้นะครับตัวนี้สุดยอดดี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 ชอบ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 เย้ยังไงก็ขอเพื่อนๆได้ไปแล้วก็ทำความรู้จักตัวเองให้มากขึ้นนะครับยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะสวัสดีครับโอ้ยแค่นี้ผมก็รู้จักตัวเองมากขึ้นแล้ว